สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องละลินแอนละลินนะคะหรือไม่ก็แปลภาษาไทยตรงกลางก็คือละลินและละลินนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นละครสั้นก็คือ เด็กจมน้ำนั่นเอง อย่าอย่าถ้าเกิดอยากดูก็ เราก็จะไปรับชมกันเลยสามสองหนึ่งไป เฮ้ยวันนี้แม่ไม่อยู่ดูการ์ตูนดีกว่ามีการ์ตูนอะไรบ้างนะ ว้าวน่ารักจังเลย เฮ้ย รู้สึกอยากก็อยากเล่นน้ำเหมือนกันนะเนี่ยการ์ตูนเล่นน้ำน่าสนุกจังเลยอยากเล่นน้ำจังเลย ไปเล่นสนามไปเล่นน้ำดีกว่า วันนี้แม่ก็ไม่อยู่เรา เดี๋ยวเราไปเองก็ได้ เดี๋ยวขอ ขี่สเก็ตบอร์ดไปเล่นนะกันนะ สนุกจังเลยสนุกจังเลยอยากเล่นน้ำมากเลยอากาศร้อนร้อน ถึงแล้วถึงแล้วนี่ไง เดี๋ยวขอแวะซื้อไอติมก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาแวะเล่นน้ำ ไอติมอยู่ร้านนั้น อ่ะไม่มีคนขายเดี๋ยวเราวางเงินไว้แล้วกันนะ เอารถอันนี้เดี๋ยว อ่าได้แล้วเดี๋ยวขอวางเงินไว้ก่อนนะ โอเค วางเงินเรียบร้อยแล้วมียังมีเงินเหลืออยู่ไปดีกว่าขอกินไอติมก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาก็มาเห็นมั้ง โอเค ไปนั่งชิงช้าเลยกินไอติมดีกว่า เดี๋ยวตอนสักเอิ่มเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นน้ำดีกว่าสนุกจังเลย ว้าว สนุกจังเลยอ้า อ้าเวียนหัวเวียนหัวลงกันลงกัน ได้เวลาไปเล่นน้ำแล้วขอกินไอติมให้สดชื่นก่อนนะ วิว โอเคเล่นน้ำดีกว่า วิ อ่ะอ่ะหายใจไม่ออกจมน้ำเหมือนจมน้ำช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะจมน้ำจมน้ำช่วยด้วยค่ะ จมน้ำน้ำลึกมากเลยเอ้ยเอ้ย จมน้ำช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะไม่ไหวแล้ว สิบวันผ่านไป เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็อยู่สวรรค์แล้วหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันจมน้ำหรอ ฉันจำอะไรไม่ เหมือนฉันจมน้ำเลย และไม่รู้ใครมาช่วยฉันไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบวันแล้ว ไม่เห็นมีร่างฉันเลย สงสัยเขาจะเจอและเขาก็เอา และเขาก็รักษาไม่ทันแล้ว เสียใจจังเลย เฮ้ย เฮ้ย ฉันอยากเจอพ่อแม่ พ่อแม่ก็บอกว่าตรงกับสิบวันเลย เดี๋ยวพอสิบวันพ่อแม่ก็จะมาหาแล้ว แต่ว่าฉันก็ไม่ทันแล้ว ฉันก็ ตอนนี้ฉันก็อยู่สวรรค์แล้ว สูงจังเลย ฉันจะต้องไปหาคนให้ได้ เดี๋ยวฉันขอลงไปก่อนนะ ตอนนี้ฉันก็กำลังอยู่ดูรอบโลก เฮ้ย เฮ้ย ไปบ้านดีกว่า คนเขาก็ไม่เห็นฉัน เพราะว่าตอนนี้ฉันเหมือนเป็นตัวใส ฮะ แม่นี่ แม่จะเห็นเราไหมเนี่ย เฮ้ย ล้างมือดีกว่า ว่าแต่ลูกฉันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย พอเข้ามาปุ๊บลูกก็ฉันก็หาย เดี๋ยวขอไปดูข่าวก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย คิดถึงลูกจังเลย ลูกไปไหนเนี่ย เฮ้ย ข่าว ข่าวอยู่ไหน ฮะ ตอนนี้ลูกฉันเสียแล้วเหรอ ข่าว ข่าวนะ ไม่จริง ลูกฉันหายไปไหน ลูกฉันหายไปไหน เฮ้ย ตอนนี้ฉันหา ปีกฉันหายแล้วนี่ เอ้า แม่ แม่ เอ้า ลูก ใช่ลูกไหม แม่คิดถึงลูกจังเลย หนูก็คิดถึงแม่ค่ะ หนูขอโทษนะ นี่ลูกตายจริงไหม หนูก็หนูเห็นหนูอยู่สวรรค์แต่ว่ามีคนช่วยชีวิตหนูหรือเปล่าใช่ แม่เห็นมีคนช่วยชีวิตหนู ว้าว นี่หนูดีใจจังเลย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบเป็นที่แล้วละครสั้นก็คือลูกจมน้ำและลูกก็กลับมาเป็นชีวิตเหมือนเดิมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ